ก็อันนี้จะเป็นคลิปแยกจากคลิปที่แล้วนะ ซึ่งเราจะมา unbox เป็นน้อง Barbie Looks สาวผมส้มคนนี้ number 11 นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดู detail รวมๆก่อน ซึ่งตัวนี้เนี่ย เอาตรงๆคือแบบเป็นตัวที่น่าสวยมาก เห็นแล้วคืออยากได้เลย จริงๆ อันนี้คือกล่องของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะ และด้านหลังก็จะมีเป็นน่าจะเป็นรายละเอียดของน้องมั้ง ใช่ และตัวนี้เนี่ยน้องจะแบบดีตรงที่แบบหน้าสวย body ก็จะเป็น body แบบ made to move เป็น body โยคะ ซึ่งมันสามารถโพสท่าได้แบบเยอะอะ โพสท่าได้ค่อนข้างที่จะเหมือนคนนะ โอเค โดยรวมของกล่องเขาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยมือหนึ่งในห้างยังมีอยู่นะ ลองไปหาดูกันได้ หรือแบบอาจจะอยากได้มือสองอะไรอย่างนี้ก็ลองไปหาในกลุ่มได้ เดี๋ยวจะแปะชื่อกลุ่มไว้ให้ หรือแบบบางทีในกลุ่มเขาอาจจะมีงานกล่องราคาดีๆมาปล่อยก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไม่เสียเวลาเนาะ ก็เดี๋ยวมา unbox น้องออกมากันเลย นี่ตอนนี้ก็เอาน้องออกมาจากกล่องแล้ว วิรองเท้าสวยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องด้านในและด้านหลังเขาก็จะมีเป็นใบ certificate นะ ตัวนี้จะเป็น Black Label จะเป็นแบบรุ่น Signature นะ ก็เป็นของดีเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา แต่รุ่นนี้ดีตรงที่ว่าเขามี stand มาให้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราแกะน้องออกมากัน โอเค ก็ได้น้องออกมาแล้วนะทุกคน ก็คือแบบตัวนี้แบบแอบแกะยากมาก ไม่ยากหรอกจริงๆ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่มันก็แอบยากอยู่ คือแบบรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แพ็คมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เวลาแกะก็ระวังกันนิดนึง เพราะอาจจะโดนเสื้อผ้า อาจจะโดนผมน้องได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู detail ต่างๆของน้องกัน ตัวนี้เนี่ย อุ๊ย หน้าเฉี่ยวมากเลยอะ เนี่ย นี้เขาจะมีคิ้วที่ออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะ ออกไปทางโทนส้มเหมือนผมเขานิดนึง แล้วก็เขาจะมีแบบทาอายแชโดว์เป็นสีม่วง แล้วหางตาคือเฉี่ยวมากแกดูดิ คือเขามีความเป็นแบบนางแบบมากเลย ตรงหัวตาเขาน่าจะมีความเป็นแบบเป็นสีเงินอย่างนี้นะ แล้วจะมีความแบบแววๆนิดนึง ในส่วนของแก้มเนี่ยเขาจะมีความแบบออกเป็นสีแบบชมพูที่ไม่ได้เข้มมาก ออกไปทางโทนส้มด้วยซ้ำ ออกสีพีชๆเอางี้ แล้วปากเนี่ยปากจะเป็นสีชมพู แล้วปากจะมีความมันวาวเหมือนทากลอสอะ คือสวย แล้วผมของน้องเนี่ยจะเป็นผมสีส้ม เป็นผมสีส้มหยิก แล้วมัดรวบมาอย่างนี้ ก็คือแบบหน้าสวยนะ แต่แบบส่วนตัวไม่ค่อยชอบผม ซึ่งจะเอาไปสปาให้ผมมันแบบมีความแบบยาวขึ้นอะไรขึ้น ส่วนใหญ่เขาทำกันอย่างนั้น ก็เดี๋ยวเราจะไปสปาให้ผมมันไม่หยิกขนาดนี้เนาะ โอเค ในส่วนของชุดเนี่ย ชุดเขาจะเป็นสีเงินนะ เป็นสีเงินที่มีความแบบ สะท้อนแสง มีความเป็นแบบ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเมทัลลิกป่ะ มีความแบบสะท้อนแสงชุดอวกาศป่ะ <laughs> น่าจะ มี ก็จะเป็นแบบ มาข้างเดียวแบบนี้ เป็นปาดไหลลงมาแบบนี้ปุ๊บ นี่ แล้วเขาก็จะใส่เป็นเข็มขัด texture แบบน่าจะทำให้มันคล้ายหนังสีดำและหนังแบบมันวาวมาก แล้วเขาจะเป็นชุดมาแบบชิ้นเดียวเลยนะ เนี่ย เห็นปะ แต่ค่อนข้างดี และกางเกงของเขาเนี่ยจะมีความแบบ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบสวยมากเลยนะ จริงๆ ชุดนี้คือสวย เนี่ยมีขาแบบ ค่อนข้างสวยนะสามารถใส่ไป เดินห้างได้นะ รับรองคนมองแน่นอน แล้วก็ในส่วนของรองเท้าก็จะเป็นมาในคุมโทนเดียวกับชุดเลย ก็คือจะเป็นสีเงินนะ รองเท้าจะเป็นส้นสูงแบบนี้ อุ๊ย รองเท้าสวยมากเลยอะตัวเนี้ย มีความเป็นนางแบบ body เขาด้านในก็จะเป็น body โยคะนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะชุดให้ดูกัน นี่ก็จะเป็น body ของน้อง ก็จะเป็น body made to move หรือที่เรียกกันว่า body โยคะนั่นแหละ อุ๊ย แต่ที่แปลกใจก็คือตรงเข่าของน้องเนี่ยจะมีความแบบ คลุมพลาสติกมาแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราต้องแกะออก วิ่งได้แล้วนี่ อุ๊ย body โยคะก็คือแบบมีความแบบสวย มีความแบบโพสท่าได้เยอะแบบเนี่ย คือมันจะแบบสามารถที่จะแบบนั่งได้อย่างนี้เลย แขนก็งอมาได้ในระดับนี้เนี่ย จะมีความแบบ เหมือนคนน่ะ เลิศอะ จริงๆ นี่ก็ไม่ใช่โยคะตัวแรกที่จับนะ ก็จับหลายตัวแล้วแต่แบบตื่นเต้นอะแกนานๆทีฉันจะได้แบบ นานทีจะได้แบบแกะงานกล่องบ้างอะไรบ้าง เพราะส่วนใหญ่ซื้อแต่มือสอง <coughs> ไม่ใช่ ว่ายากจนนะเว้ย มือสองบางตัวก็แพงกว่างานกล่องอีก แต่ด้วยความที่แบบบางตัวฉันหาแบบงานกล่องไม่ได้แล้ว ก็ซื้อมือสองเอา นี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ถ้าเทียบกับ body ที่เป็นข้อต่อแบบรุ่นปกติทั่วๆไปก็ น้องก็สามารถได้แค่เนี้ย เนี่ย แต่นางนี้คือได้ขนาดนี้เลย หัวเข่าก็ นี่ เยนี่ได้เท่านี้ ก็คือแบบ คือดีอะ สำหรับแบบ ใครที่ชอบแบบแนวแบบโพสท่าก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะ เพราะว่าแบบสวยจริงๆ สวยทุกตัว จริงๆมันใส่ชุดบาร์บี้ปกติได้เลยนะ เผื่อแบบใครอาจจะเบื่อชุด นางหรืออาจจะไม่ชอบชุดนางก็ ลองหาซื้อแบบชุดบาร์บี้ปกติมาให้นางใส่ดูนะ อ้าว ท่าอะไรเนี่ย อุ๊ย นางมีความแบบคล้ายแอเรียลอยู่นะ ต้องลองแบบเอาไปยืดผมแล้วจับใส่ชุดแอเรียลดูสักแมท เออ น่าจะเลิศ ต้องรอดู อุ๊ย แต่ผมอะ ผมคือแบบหยิกมากอะ คือ makeup เขามันเข้มมาระดับนี้แล้วอะ แล้วผมอะยิ่งเป็นสีนี้แล้วพอหยิกอะมันทำให้น้องดูแก่นะ แต่จริงๆน้องหน้าสวยมากเลยนะ คือ ถามว่ามันสวยไหมมันก็สวย แต่ส่วนตัวในความรู้สึกมันทำรู้สึกว่าน้องอาจจะดูแก่ถ้าเป็นผมทรงเนี้ย โอเค อุ๊ย ลืมน้องมี stand ด้วยนี่หว่า stand ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบล็อกเอวแบบนี้นะ จะเป็นก้านใส แล้วก็จะเป็นฐานสีดำอย่างนี้ แล้วก็ที่บอกว่าเขาเนี่ยด้วยความที่เป็น signature เขาก็จะมีใบ certificate มาด้วย ใบ cert แอบยับนะเนี่ย ความผิดใครวะ ความผิดฉันหรอ เออใช่แหละ ช่างมัน
โอเค นี่ก็จะเป็นหลังจากที่เราเอาน้องไปสปาผมมาแล้วเรียบร้อยนะ ก็อันนี้เราก็จะใช้วิธีการสระแล้วก็ชโลมครีมนวดแล้วก็ไปจุ่มน้ำร้อนแล้วก็หวีนะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้ ก็จะแบบมีความสลวยขึ้น มีความแบบยาวขึ้น แต่มันจะไม่ได้ตรงแบบ ไม่ได้ตรงขนาดนั้น มันยังมีความเป็นลอนอยู่ ซึ่งแบบนี้คือโอเคมากๆ คือดูเป็นธรรมชาติมาก ก็คือมันทำให้น้องดูสวยมาก ซึ่งอันนี้เราก็หาต่างหูกับสร้อยมาให้น้องใส่เพิ่มเติมเนาะ ก็นี่ คือสวยมากๆเลยอะตัวเนี้ยจริงๆ แนะนำนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีก็ควรตำเนาะ ไม่ต้องลังเลเลย คือมันควรมีจริงๆ หน้าก็สวย ผมก็พอยืดแล้วก็สวยเนี่ย ผมดีด้วย ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะ ก็ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ถ้ามีตรงไหนที่เรารีวิวยังไม่ค่อยดีหรือตรงไหนที่ยังแบบยังงงๆก็สามารถที่จะติชมได้นะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบอาจจะรีวิวไม่ค่อยเก่ง อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆปรับและจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ก็วันนี้เราก็ขอตัวไปแล้วนะ บ๊ายบาย